ร่วมกันใส่บาตรก่อนถวายผ้าป่า ที่เมืองเซบั้งไฟนะคะ
ข้าวเหนียวเรือเรือเขาไม่ได้ไปไหนเอาไปกิน อ่าก็เอาไปครับก็ใส่ได้ยังเนาะ แม่เนาะ แม่เนาะ
นาคอมทงนะครับรวมกับท่านคณะประปานะครับ จะมาใส่บาตรตอนเช้านะครับหน้าศาลาการประเรียนนะครับ ผม มาหลายนะครับนี่คือวิธีการใส่บาตรนะครับ เอาภาพบรรยากาศนะครับจาก บ้านนาคอมทงนะครับ ตำบลเซบั้งไฟ มาฝากพี่ฝากน้องมาได้เบิ่ง นี่นะครับการแต่งตัวของ ของทีมเพื่อนจะพบกัน ครับผมบรรยากาศมาฝากครับผม ได้ละบาทนี่เพิ่นจะมีใส่บาตร แต่บ่ทันมี
มาเรียนรู้แล้วมาเรียนรู้แล้ว
เออ
เดี๋ยวต่อไปจะได้เฮ็ดรอยแบบนี้ เรียนรู้
เนี่ยเดี๋ยวมันเป็นบาท โอ้ยเสียดายเด้บันแบบนี้มัน โอ้ย
เข้าอุทิศเข้าอุทิศตีนหลายเนาะ
แม่สมนึกกำลังใส่บาตร
อ่ามาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลนำกัน อ่าก็มาทำบุญสร้างฮักสร้างแพงสร้างเป็นพี่เป็นน้องนำกัน อ่าสร้างความสมานสามัคคี ฮัก ฮัก ฮักฮักแพง อ่าเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันคือบ้านพี่เมืองน้องเนาะ หรือว่า ภาษา ภาษาจีนภาษาลาวก็ลักษณะคล้ายๆกัน อ่าปัจจุบันนี้เนาะ อ่าทางกุฏิ อ่าทางวัดนครทุ่งก็คือ อ่ากำลังเตรียมจะสร้างกุฏิใหม่เนาะ กำลังน้อยกำลังใหญ่ กำลังทรัพย์กำลังศรัทธา พ่อแม่พี่น้องของชาวบ้านเข้าวัด ปัจจุบันนี้ได้มุงแล้ว ได้โบกฝาแล้วเนาะ ยังอโลปูพื้น แล้วก็ยังเพดาน ก็ยังบานประตูเนาะ ถ้า ญาติโยมท่านใด มีจิตใจใส่ศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาบานประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อน
บานประตูเนาะ บานหนึ่ง คิดเป็นเงินก็แม่นบานละพันบาทเนาะ หนึ่งพันบาท บานละพันบาท เออประตูโค้งเยี่ยมกะ อ่า อ่า ห้องหนึ่งห้าร้อยบาทเนาะ ถ้าญาติโยม อยากร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เป็นเจ้าศรัทธาบานประตู ขอเชิญชวนเฮาเนาะใน